มันในยุคสมัยนี้ต้องดูให้ดีๆว่าตกลงเนี่ยการที่ป้ายว่างป้ายกลางแจ้งว่างหมายถึงเศรษฐกิจแย่จริงหรือไม่ ถ้าดูต่อไปก็จะพบว่า และถ้าไปในออนไลน์ ปรากฏว่ามูลค่าของการซื้อ ad โฆษณา ต่อไซต์หรือเว็บหรือโซเชียลมีเดียหนึ่ง มีราคาลดลงหรือ 2 เห็นว่ามีจำนวนน้อยลง นั่นก็แสดงว่าชัด
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
อีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลาจะดูเศรษฐกิจดีไม่ดี แย่ไม่แย่ วิกฤตหรือสาหัส ให้ดูที่อะไรครับ หนังโฆษณา ป้ายโฆษณา รถแห่โฆษณานะอันนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดที่ชี้วัดเลยนะครับว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีอย่างไร ให้ดูที่ตรงนี้ สมัยเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีเรื่องของอะไรครับ .com หรือโซเชียลมีเดียสิ่งที่ง่ายที่สุดคือท่านผู้ชมขับรถไปตามถนนขึ้นทางด่วน ถ้าป้ายกลางแจ้งบิลบอร์ดยังแน่นแสดงว่าโอ้เศรษฐกิจนั้นดีมากเลย แต่ถ้ายุคสมัยนี้คุณขึ้นไปเลยนะครับ จะเจอแต่คำว่าให้เช่าติดต่อโฆษณาและเบอร์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะฮะถามว่าในยุคสมัยนี้มี 2 ทางครับ คือ 1 วิกฤตเศรษฐกิจแย่ใช่ ตัดลดงบโฆษณากับ2เกิดสื่อใหม่ๆ ที่เรียกว่าสื่อใหม่ในโซเชียลมีเดียหรือออนไลน์ก็แห่ไปโฆษณาในตรงนั้น มันในยุคสมัยนี้ต้องดูให้ดีๆว่าตกลงเนี่ยการที่ป้ายว่าง ป้ายกลางแจ้งว่างหมายถึงเศรษฐกิจแย่จริงหรือไม่ ถ้าดูต่อไปก็จะพบว่า และถ้าไปในออนไลน์ ปรากฏว่ามูลค่าของการซื้อ ad โฆษณา ต่อไซต์หรือเว็บหรือโซเชียลมีเดียหนึ่ง มีราคาลดลงหรือ 2 เห็นว่ามีจำนวนน้อยลง นั่นก็แสดงว่าชัด วิกฤตโฆษณาเกิดขึ้นควบคู่กันเลยนะครับ ตอนนี้สมาคมโฆษณาดิจิทัลแห่งประเทศไทยนะครับหรือที่เรียกกันว่า DAAT เนี่ยเขาไปร่วมกับบริษัทคันธาประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะไปทำข้อมูลนะครับแล้วก็เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเงินการลงทุนผ่านสื่อดิจิทัลครึ่งปีแรก อันนี้คือจับมาเฉพาะการใช้เงินของบรรดาผู้ลงโฆษณาในสื่อดิจิทัลนะฮะปกติแล้วมันจะมีรวมกันเป็นภาพรวมก็คือ ภาพรวมการใช้เงินโฆษณาทั้งอุตสาหกรรม มันก็จะประกอบไปด้วยทั้งสื่อเดิมสื่อใหม่นะฮะสื่อเดิมก็คือทีวีวิทยุอะไรก็ว่าไปหนังสือพิมพ์สิ่งพิมพ์แมกกาซีนสื่อใหม่ก็จะเป็นเรื่องของสื่อออนไลน์ แต่อันเนี้ย เขารวมกันกับคันธากับสมาคมโฆษณาดิจิทัลเพื่อเจาะเข้าไปที่เม็ดเงินโฆษณาในสื่อดิจิทัล ก็น่าสนใจอีกนะฮะเขาบอกว่าเม็ดเงินผ่านสื่อดิจิทัลในช่วงครึ่งปีแรกคือ 6 เดือนแรกของปี 63 เนี่ยนะครับมีเม็ดเงินทั้งหมด 9,498 ล้านบาท และทีนี้เขายังคาดการณ์ว่าในช่วงครึ่งปีหลัง 63 เนี่ยน่าจะมีการใช้เงินซื้อสื่อโฆษณาของดิจิทัลเนี่ย 10,112 ล้านบาท เพราะเท่ากับว่าบวกต้นปีกับครึ่งปีหลัง เม็ดเงินโฆษณาในสื่อดิจิทัลปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 610 ล้านบาท คำถามคือโตหรือไม่โตคำตอบคือโตฮะแต่ บางมากๆ 0.3% นะท่านผู้ชม ครึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลย นะครึ่งเปอร์เซ็นต์ของการใช้เงินเข้าไปโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์ยังไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ในอัตราการเติบโตในปีนี้เลยครับเนี่ย 19,000 กว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรครับแม้แต่ทุกคนบอกว่าไปออนไลน์สิ ไปลงออนไลน์สิไปลงโฆษณาออนไลน์สิซื้อบูธซื้อเพิ่มซื้ออะไรก็แล้วแต่สิ แต่ก็ยังอยู่ในสภาวะรัดเข็มขัดและไม่ทุ่มซื้อเหมือนเมื่อก่อนก็แสดงว่าสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ต้องไปออนไลน์ ก็ไม่ได้เพิ่มกำลังซื้อให้กับบรรดาผู้ที่ลงโฆษณาแต่อย่างใด หมายถึงว่า เมื่อเทียบระหว่างการใช้เงินซื้อโฆษณาในทีวีช่องหนึ่งกับการที่ไปซื้อนะครับในเพจ Facebook ที่มีคนติดตามระดับ8ล้านคนขึ้น วัดกำลังเงินกับกำลังซื้อซื้อเข้าไปแล้ว turn ขึ้นมาเป็นยอดขายได้เท่าไหร่แสดงว่าขาออนไลน์ที่ทุกคนเชื่อว่าทุกคนตอนนี้หลบไปอยู่ในโลกออนไลน์ ยอดขายไม่ได้ไปเป็นตามที่วางไว้ในแง่การซื้อสื่อผ่านออนไลน์นี่คือสิ่งที่เป็นบทสรุป เกิดอะไรขึ้นครับเรามาดูเลยครับว่าทำไมโตแค่ 0.3% ทั้งปีใช้เงินแค่ 19,000 กว่าล้านกับการซื้อสื่อโฆษณาดิจิทัลดูนะฮะ เขาบอกว่าอุตสาหกรรมที่ใช้เม็ดเงินในโฆษณาดิจิทัลมากที่สุด5อันดับแรก5อันดับแรกที่ใช้เงินในสื่อดิจิทัลมากที่สุดเลยนะก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ก็รถยนต์ ใช้ไป 2,577 ล้านบาท กลุ่มที่2ที่ใช้ซื้อสื่อโฆษณาในดิจิทัลตามมาเป็นอันดับ2คือกลุ่มเครื่องประทินผิว 1,880 ล้านบาท ก็นั่นแหละครับที่นั่งรีวิวกันอยู่นะเดี๋ยวขาวหน้าเด้งหน้าเด้งอะไรกันนี่นะ3กลุ่มเครื่องดื่มปราศจากแอลกอฮอล์ก็คือเป็น non carbonated หรือ non alcohol นะฮะอันนี้ 1,643 ล้านบาท ว่าไปเลยรับเครื่องดื่มอาหารเสริมสมองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะต่อมาฮะกลุ่มสื่อสารกลุ่มสื่อสารนี่ก็หมายถึงค่ายโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตอนนี้กลยุทธ์ในการขยายตัวธุรกิจและรายได้ไปให้ได้มากที่สุดเช่นเน็ตบ้านนะอะไรต่างๆก็แล้วแต่อันนี้กลุ่มนี้อยู่อันดับ4ใช้เงิน 1,642 ล้านบาทและสุดท้ายคือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม 1,420 ล้านบาทเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสินค้า Product ที่มีนมเป็นส่วนผสมนี่มาอันดับที่5ใช้เงิน 1,400 นั้นท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า5อันดับแรกของ บรรดาแบรนด์ต่างๆที่ใช้ไปเนี่ย ค่ายรถยนต์ยังมาอันดับ1นะฮะ ตามด้วยผู้ประเภทเครื่องสำอางที่ดูแลบำรุงรักษาผิว ตามด้วย เครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็ไล่ตั้งแต่น้ำเปล่าไปจนถึงน้ำผลไม้นั่นแหละครับตามด้วยกลุ่มที่4ก็คือบรรดาค่ายโทรศัพท์มือถือและตามด้วยกลุ่มที่5ก็คืออะไรก็ตามที่ทำจากนมนะฮะใน5กลุ่มนะครับเขาบอกว่าปกติเนี่ยถ้าดูกันจริงๆเนี่ยอันดับที่5ปกติเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ปกติอันดับที่5ของสื่อ ของแบรนด์ที่ใช้ในการซื้อสื่อโฆษณาดิจิทัลต้องเป็นของกลุ่มธนาคาร แต่ปรากฏว่ากลับไม่ใช่ก็แสดงว่ากลุ่มธนาคารมีการบีบรัดเข็มขัดแม้แต่เป็นสื่อออนไลน์ก็ตาม จึงทำให้ในที่สุดเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับ ลดการใช้เม็ดเงินมากที่สุดคิดเป็นถึงลบ 30% เมื่อเทียบกับปี 62 โหนะฮะในขณะเดียวกันกลุ่มที่แซงกลุ่มธนาคารขึ้นสู่อันดับที่ 5 ได้ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มนี้จะใช้เม็ดเงินในช่วงที่เหลือของ 4 เดือนสุดท้ายของปีนี้โดยเติบโตถึง 39% ส่วนกลุ่มที่ถือว่าโตต่ำที่สุดเลยนะแต่ก็ยังใช้อยู่เนี่ยคือกลุ่มประทินผิว 5% นะครับทำไมวงการธนาคารลดการใช้เงินซื้อสื่อดิจิทัลมากขนาดนั้นถึงลบ 30% แล้วหลุดอันดับ 5 อีกนะครับเอาเรามาไล่เรียงดูก็จะพบเลยนะฮะอย่างเช่นเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะฮะ คือเขาใช้อันดับ 1 ก็จริงนะฮะ 2,577 ล้านแต่ถ้าเทียบในแง่สัดส่วนปรากฏว่าเป็นเม็ดเงินที่เขาใช้ลดลง นี่คือ โตแค่ 8% แต่ช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้เงินถึง 18% ไอ้ใช้ 8% ถึงได้อยู่อันดับ1เนี่ยฮะ 2,577 ล้านแต่ถ้า 6 เดือนในปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ถึง 18% คือมันมากกว่านี้ในสื่อออนไลน์นะครับเหตุผลเพราะอะไรครับพอไปเจาะเอาเข้าจริงปรากฏว่า 1 รถยนต์เป็นรถยนต์1พูดง่ายมันมีราคาสูงไม่ว่าจะเป็นเขาให้เป็นรถประเภทอะไรประหยัดน้ำมันอีโคคาร์ต่ำๆก็จะมีเท่าไหร่ครับ 6-7 แสนขึ้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าประชาชน เก็บเงินสดครับ ไม่แน่ใจกับเรื่องของความเสี่ยงและความเปราะบางปัจจัยต่างๆในอนาคตกับทั้งตัวเขาความเป็นอยู่และครอบครัวและรายได้เพราะฉะนั้นจึงเก็บเงินนะฮะ และนั่นก็หมายความว่าผู้บริโภคต้องการสร้างหนี้สินเอาเงินในอนาคตมาผ่อนส่งในแต่ละเดือนกับการซื้อรถยนต์อันนี้คือปัจจัยแรกที่ทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แม้จะเป็น เบอร์หนึ่งขณะนี้ที่ใช้เงินในสื่อออนไลน์ถึง 2,500 กว่าล้านบาทแต่สัดส่วนในการใช้ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นี่เม็ดเงินโฆษณาดิจิทัลติดลบ 10% เห็นไหมฮะติดลบ 10% จากปีที่แล้วทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ใช้เงินผ่านสื่อโฆษณาโต 17% นะแต่ปีนี้ลดลง 10% แสดงว่าเหลือแค่ 7% เท่านั้นเองนะครับเพราะอะไรครับ ผู้บริโภคก็กังวลอย่างที่ผมปัจจัยเดียวกันเลยไม่แน่นอนในอนาคตการงานรายได้ความสามารถในการผ่อน ที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์มีความเปราะบางถดถอยไปเรื่อยๆ 3 บางทีจองนะฮะแต่กู้แล้วไม่ผ่านถูกปฏิเสธอันนี้ก็ใช่เหมือนกัน 4 นาทีนี้ถามธนาคารเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ ยุคนี้สมัยนี้ธนาคารโทรไปหาเพื่อให้เงินกู้เนี่ยน้อยลงกว่ายุคก่อนหรือเปล่า ธนาคารเองยังกลัวเลยครับในการที่จะพิจารณาปล่อยกู้ในยามสถานะแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วความจำเป็นในการที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะต้องไปใช้เงินซื้อสื่อโฆษณาในดิจิทัล ประกอบกับนาทีนี้ก็มีแต่สต็อกเก่าเลยครับเพราะโครงการใหม่ปั้นไม่ได้เจอปัญหาทางด้านการเงินเหมือนกันเห็นไหมฮะกลุ่มที่3คือกลุ่มประกันภัย กลุ่มประกันภัยนี้ดูเอาท่าจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มประกันภัยเนี่ยมีการใช้เงินซื้อสื่อโฆษณาดิจิทัลติดลบ 9% อ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะคือ ในช่วงโควิด -19 ที่พีคๆของประเทศไทยจำได้ไหมครับประมาณเมษาประมาณมีนาเมษาเนี่ยโอ้โหประกันภัยนี่ดีไซน์แพ็กเกจออกมาเลยนะเจอจบจ่ายนะหมายถึงว่าเจอเชื้อปั๊บจบปั๊บตรวจปั๊บจ่ายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคนแห่ซื้อกันใหญ่ช่วงนาทีนั้นก็มีคนที่อยากจะ protect ตัวเองอยากจะป้องกันตัวเองกรณีถ้าเสี่ยงติดเชื้อใช่มีกลุ่มหนึ่งกับสองมีกลุ่มหัวหมอ นะฮะซึ่งไม่รู้อะซื้อเอาไว้กี่อันก็ได้แต่ว่าจบจ่ายต้องจ่ายคุ้มจนกระทั่งเกินคุ้มจนกระทั่งบริษัทประกันนั้นมีปัญหานะครับต่อมาคืออะไรครับในแง่ของหนี้สินผ่อนกันระยะยาวเนี่ยกับเบี้ยประกันสูงๆก็ได้รับความสนใจน้อยลงเพราะมันก็กลับมาที่ ปัญหาร่วมอย่างเดิมก็คือความไม่แน่นอนในอาชีพการงานและรายได้ในอนาคตหรือแม้แต่ความไม่แน่นอนในรายได้ของธุรกิจของคนที่เป็นเจ้าของนะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยครับสุดหนักที่สุดเลยใช้เงินโฆษณาในสื่อดิจิทัลติดลบถึง 30% จากเคยอยู่อันดับ 5 ตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับ 7 โอ้โห <laughs> หนักจริงๆนะครับเพราะอะไรครับ คือการที่ไม่ไปลงโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียทุกวันนี้เพราะอะไร อย่าลืมนะครับว่าการเกิดขึ้นของโซเชียลมีเดียตอนนี้ตัดช่องทางของการเป็นบุคคลที่ 3 หรือนายหน้าแทบจะหมดแล้ววันนี้ธนาคารไหนบ้างไม่พัฒนาแอปพลิเคชันธนาคารตัวเอง วันนี้ธนาคารไหนบ้างครับที่ไม่สื่อสารกับลูกค้าผ่านทั้งสื่อโซเชียลมีเดียเดิมแต่วันนี้ย้ายมาเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารด้วยตัวเอง แล้วไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไปที่ต้องไปซื้อพวกบรรดาเพจหรือว่า Facebook ที่มีคนตามกันระดับล้านคนขึ้นอีกต่อไปแล้วเพราะธนาคารพัฒนาแอปพลิเคชันดันทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ cashless society อย่างสมบูรณ์แบบอย่างชนิดที่วันต่อวันกันแล้วนะฮะต่อมานะครับเราจะพบว่าธุรกิจของธนาคารเองก็อยู่ในภาวะที่ต้องรักษาสภาวะของหนี้เสียให้มีคุณภาพดีที่สุดก็คือว่าอย่าให้มันพุ่งสูงตามสภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้เจอปัญหาของการหนี้เสียพุ่งสูงขึ้น นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับคนไทยก็ระมัดระวังในด้านของการใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนในยุคที่ตอนนี้เดินไปจะไปขอกู้มาซื้อบ้านผ่อนกันประเภท 40-50 ปีต่อให้ดอกเบี้ยมันจะถูกแค่ไหนก็แล้วแต่เพราะ นั่นคือ เงินอนาคต 40 ปีข้างหน้าถูกดึงมาใช้ก่อนในนาทีนี้ นะฮะ และในที่สุดกลุ่มค้าปลีกนี่เป็นกลุ่มเดียวนะครับที่น่าสนใจ และมันก็พอเข้าใจได้เพราะว่ากลุ่มค้าปลีกเกี่ยวข้องกับอะไรครับสินค้าอุปโภคบริโภคปัจจัย4รายวันเพราะฉะนั้นกลุ่มค้าปลีกยังคงใช้เงินเพื่อการโฆษณาดิจิทัลเพิ่มขึ้น 5% นะครับเพราะอะไรฮะกลุ่มนี้ทำไมยังใช้ที่ผมเล่าให้ทราบฮะหน้าร้านถูกปิดเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรครับ โฆษณาซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ทั้งนั้น นี่เป็นจุดหนึ่งที่รับผลตรงนี้กลุ่มสื่อสารครับเม็ดเงินโฆษณาดิจิทัลเพิ่มขึ้น 10% นะแต่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นที่น้อยมากเพราะปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มสื่อสารใช้เงินโฆษณาในดิจิทัล 23% แต่ตอนนี้เหลือ 10% แต่ถึงยังไม่ถึงขั้นติดลบนะฮะเหตุผลก็แน่นอนครับ work from home ใช้อุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามาตรการที่จำเป็นต้องอยู่ที่บ้านแล้วก็ต้อง work from home กันต่อไปนะครับ